สวัสดีครับ พบกันนะฮะวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมนะครับผม นี่คือหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ไข่ไก่นะครับ นี่เป็นหอย1 ปีนะครับ หอย1 ปีจะเล็กกว่าไข่ไก่ มันจะออกลูกได้อีก 2-3 ปีนะครับ จะอยู่กับเรานานๆนะครับ อย่างนี้นะครับเนาะเพราะว่าหอยพวกนี้มันจะมี อายุไม่เกิน 4 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนอยากได้ตัวใหญ่เราก็จะส่งไปให้เป็นเอาไว้โชว์เนาะโชว์ให้ลูกค้าเห็นอะไรประมาณอย่างนี้ไว้ present อย่างนี้เนาะครับหอย ถ้าแนะนำก็คือว่า ให้เอาตัวขนาด1 ปีเนี่ยไปผสมด้วยเพื่อที่จะให้เขาออกลูกออกหลานเยอะๆแล้วก็ควรจะมีตัวใหญ่อย่างเงี้ยปนไปด้วยสัก3 ตัว 4 ตัวเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าเห็นว่ามันสามารถเติบโตแล้วสามารถใหญ่ได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าใหญ่ลงมาเป็น3 ปีก็จะไซส์นี้เลยนะครับนี่เราแกะเนื้อออกแล้วนะครับเนี่ยใหญ่ใหญ่มากนะนี่ดูตลับเม็ดนะฮะ ดูตลับเม็ดนะครับผมตั้งไว้ที่ ความยาวนะฮะ3 นิ้ว3 นิ้วนะครับ3 นิ้วนะดูดิฮะ3 นิ้วเลยนะครับความยาว น้ำหนักตัวเขานี่ไซส์นี้คือ16 ตัวโลนะฮะ16 ตัวมี1 กิโล แต่เวลาจะเอาไปเลี้ยงจริงๆก็แนะนำเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดนี้แหละครับดีที่สุดนะครับ คือหอยอายุ1 ปีเนี่ยจะออกลูกออกหลานได้ยาวๆนานๆนะฮะแม่หอยอายุ1 ปีนะครับขอบคุณครับ